หลายคนถามว่าแอปธนาคารใช้ได้ไหมนะ ผมจะบอกให้ตรงนี้เลยว่าใช้ได้หมดทุกแอปนะครับ เพราะว่ามันเป็นสเปคแท้นะครับ มีเครื่องเดียวที่เคยใช้ไม่ได้นะ คือเครื่องที่เป็น Reno เจ็ดนะ บอร์ดเป็น เอฟ สองหนึ่ง Pro ของจีนน่ะ จริงๆแล้ว ซี พี ยู มันเป็น Snap หกเก้าห้า นะ แต่ว่าผมได้มาเป็น เจ็ดเจ็ดแปด ไง มันเป็นสเปคของ Reno นะ เหมือนเอาบอร์ดยำบอดี้ยังไงก็ไม่รู้อะ อย่างนั้นใช้ไม่ได้ แต่พวกนี้สเปคแท้ใช้ได้หมดเลยครับผม เอ็กซ์ ห้าสิบ นี่ก็เล่นได้นะ อ่า แล้วก็ Redmi ที่เป็น ROM จีนนี้ก็ยังใช้ได้เลย redmiturbo สาม เนี่ย ขอให้มันเป็นสเปคตรงก็เล่นได้หมดครับผม เอ็กซ์ ห้าสิบ นี่ผมก็ใช้อยู่ทุกวันนะ ผมก็เอาไปโอนตังโอนอะไรอยู่นะ จะผ่อนบ้านผ่อนรถก็เครื่องนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วไอกูได้เล่นได้หมดใช่ไหมล่ะ สเปคแรงกว่าด้วยนะ แต่วันนี้จะมารีวิว Emulator ตัวใหม่ครับผม ตัวนี้เขาออกเดือนสิงหานะ ผมก็ไม่ได้เล่นหลายวันแล้ว ตัวนี้เป็น Eden Emulator ครับผม เป็น Eden Switch นะ เอ้ย Emulator Switch เออ พูดผิด เหมือนเดิมนะครับ Emulator มาจาก GitHub นะ เรา search แล้วก็มาหาได้เลยที่ GitHub นะ เว็บอื่นผมไม่แน่ใจนะว่าจะโหลดมาได้หรือเปล่า เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึง หาไฟล์ต้องการนะ ตัวใหม่มีหลายแบบเลยนะเนี่ย Linux ก็มี ไอ เอ็ม ดี หกสี่ นี่คืออะไรวะเนี่ย อ่า Steam Dock โอ้ มีหมดเลยอะ่ะ แต่ว่าเราเนี่ยใช้มือถือใช่ไหมล่ะ ต้องหาไฟล์เป็น Android นะ เอ พี เค อ๋อ แล้วก็วันนี้ผมจะใช้ตัว Standard นะ ตัว Optimize ค่อยว่าทีหลังแล้วกัน ลองตัวเดิมๆก่อนนะ มาดูไฟล์ในเครื่องนะที่ผมโหลดมาแล้วนะ เพราะว่าไปเปิดหน้าเว็บเขาโหลดนะ ผมโดนช่องบินแน่นอนเลย เพราะว่าเคยโหลดมาทิ้งแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูไฟล์ในเครื่องนี้แหละดีกว่า ตัว Eden นี้จะไม่เหมือน Yuzu นะ Yuzu นี้เขามีเฟิร์มแวร์ติดมาเลยนะ แต่ว่า Eden นี้ต้องหาเฟิร์มแวร์โหลดไปใส่ใหม่นะ แต่ว่าพอทีใช้เหมือนกันเลยครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเชียร์ Snapdragon นะ เพราะว่านี่เราใช้ตัว Terpin Driver ได้นะ ตัวนี้จะ modify มาสำหรับการ์ดจอของ Snapdragon นะครับถ้าเป็น ซี พี ยู รุ่นอื่นนะ พวก Exynos เอย พวก Dimensity เอย พวกเนี้ยจะใช้การ์ดจอของ Mali นะ ซึ่งเราใช้ไม่ได้ นี่ตัวเนี้ย นี่ ตัวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปเล่นเกมอะไรนะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะใช้กับพวก Vilator ซะมากกว่านะ สำหรับผมแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะดีที่สุดแล้วแหละ ตัวอื่นมันก็ไม่ได้ไม่รู้สึกมันความแตกต่างกันเลยอ่ะ ก็ต้องลองดูเองนะครับ ไปโหลดได้เหมือนกันใน GitHub นะ โอเค วันนี้ได้ใช้จอยสักทีนะ หลายวันแล้วไม่เล่นกับจอยนะคือคลิปก่อนๆนะเขาเห็นผมเล่นกับจอยใช่ไหม เขาก็นึกว่าจอมันไม่ดีก็เลยใช้จอยนะ จริงๆนะไม่ใช่นะ ผมถนัดใช้จอยมากกว่า อ่ะ เสียบเลย ตัวนี้ข้อดีมันคือไม่ต้องใช้แบตนะครับ มันจะใช้แบตจากเครื่องเราเลยนะ นี่เป็นไง พอดีเป๊ะ นะแต่ว่าถ้าจะใช้พัดลมนะต้องถอดเคสออกนะแต่ว่าผมว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งเกมมันไม่ได้กินสเปคเยอะนะเพราะว่าตัว Yuzu Eden เนี่ย Snap เจ็ดก็ยังเล่นได้เลยแค่ว่ามันอาจจะร้อนนะเพราะว่าแคปจอมันก็กินสเปคเพิ่มก็รู้กันอยู่นะวันนี้จะมาลองให้ดูก่อนว่า Eden มีข้อเสียยังไงนะผมเจออยู่เกมนึงนี่เกมนี้เลย นะมันไม่รู้เป็นไรนะเข้าไปแล้วมันบั๊กไงผมก็เลยว่าต้องโหลด Yuzu มาอีกตัวหนึ่งมาลองดูไงว่ามันเป็นหรือเปล่าเออนั่นแหละฮะเข้าไปดูในเกมก่อนแล้วกัน เพิ่งเคยเจอเนี่ย Eden นี่จริงๆเล่นตัวโปเกมอน แซด เอ็กซ์ ยังเล่นได้เลยนะแต่ว่าเกมเก่าๆบางเกมมันก็เล่นไม่ได้เหมือนกันมันก็นั่นแหละระบบไม่ได้ออกแบบมาสำหรับมือถือนะแต่ว่าเราเราพยายามไงเราพยายามให้มันเล่นได้นะอันนี้ให้ดูเลย Eden มาใหม่แต่ว่าเล่นเกมบางเกมก็ไม่ได้เห็นไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไงผมเปลี่ยน driver แล้วก็ยังไม่หายนะ แสดงว่าบางเกมเราต้องเลือก Emulator เล่นด้วยนะเนี่ยสมมติเกมใหม่ๆใช่ไหมก็ต้องลองเล่นกับ Eden ดูแต่ถ้าเกมเก่าๆสักนิดนึงต้องใช้ Yuzu น่าจะยังดีอยู่นะครับผม Yuzu ตัวเดิมที่ผมรีวิวเป็นตัวเวอร์ชันสองเจ็ดแปด นะอันนี้ผมลองโหลดจากเว็บอื่นมาดูมันไม่มีตัวตั้ง controller นะก็นั่นแหละครับแนะนำมันตัวเดิมแล้วกันนะมันก็ไม่ต่างกันหรอกก็เป็นเฟิร์มแวร์เดียวกันหรือเปล่านะ แต่มันตั้งค่าจอยได้ไงตัวนี้ตั้งค่าจอยไม่ได้นะผมก็ต้องกดตามที่มันแบบ map ให้ให้เราอ่ะ เออนั่นแหละ แต่ปุ่มมันไม่ตรงไง โอเคจริงๆแล้วผมจะชอบลบแอปให้ดูเลยแล้วลงใหม่นะแต่ว่าพอดีผมเล่นไปแล้วไงก็เลยไม่อยากจะลบแล้วเล่นต่อจากของเดิมมันแล้วกันนะผมชอบลงเครื่องนั้นทีเครื่องนี้ทีแล้วเผลอๆก็ลบอ่าแล้วก็เล่นไม่จบสักเกมหนึ่ง Emulator วันนี้นะครับผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มมันนะแค่ไปใส่ driver แล้วก็เล่นเลยนะมันจะเป็นคูณหนึ่งนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็อย่างอื่นไม่ตั้งค่าอะไรเลยครับผมเป็นเป็นตาม default มาเลยนะ โอเคจัดไป
I'll hit you! Here we go, Kurama!
We have a winner!
บอกเลยนะถ้าไม่ใช้จอยนะผมกดไม่ได้อย่างนี้หรอกพอดีว่านั่นแหละครับมีจอยมันมันกว่านะนี่เล่นให้ดูแล้ว มันก็ไปต่อเลยแล้วกันนะถ้างั้น อ่านารูโตะร่างนี้ไปแล้วมีมีหลายร่างอ่ะเดี๋ยวนะ ไปไหนหาร่างไหนดีเอ้านี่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 ร่างคุณพ่อนารูโตะ โอเค ไปครับผมดูกันต่อ ไม่กระตุกใช่ไหมเออผมก็ว่างั้นแหละ
Let's do it! Let's do it! Let's do it! Let's Let's do it! Yo! Gotta push through! Let's do it! Let's do it! Yo! Right. Let's go! Yo, let's do it!
โอ้โหกว่าจะกดได้ปุ่มมันไม่ตรงแล้วทีนึงนะผมก็งงๆด้วยเนี่ยบอทมันตีเกือบตายเนี่ยกว่าจะได้แปลงร่างนะ ก็มาดิวะเก้าหางร่างเล็กๆไม่เล็กหรอกใหญ่ทุบแม่งเลย เออเกือบเสียชื่อแล้วไหมล่ะเหรอ แม่ถ้าเล่นแพ้นี่อายเขาแล้วเนี่ยบอกเล่นบ่อย แน่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องลองตัวอื่นดูมั่งนะเนี่ยผมชอบเล่นนารูโตะไงมันมีหลายร่างจัดเลยอะ แต่ว่าเอานี่ด้วยกันอ่าคาคาชิไหม ก็ดีนะคาคาชิร่างอะไรเนี่ย โฮคางิโฮคางิหรือเปล่าวะ ไม่รู้แหละตรงนี้มันเรียก <coughs> ซูซานโอได้อ่ะเออสวัสดีครับผม โอเค ไปกันดีกว่า
Here I come! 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 Here I come!
อย่าเพิ่งรีบตายเว้ยจะใช้อันติหน่อยโอ้โหอย่าพลิ้วอย่าพลิ้ว น่ะเลือดเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะอืมแบบว่า น่ะอันติหน่อยดิโว้ย จบสวยๆหน่อย เอาไงนี่วะเนี่ย เออเอาอีกแก โอ้โคตรเซ็ง โอ้ยกดรัวๆเนี่ยตกขัดจังหวะไม่หยุดเลยเว้ยจะอันติหน่อยเว้ย แม่นะเมื่อกี้อันติไปก็เบ้าไปแล้วนะมันกันได้นะ เออกว่าจะโดนหลบไปไหนจ้าน้องสาว มา ปล่อยพลังก็สุดยอดของคาคาชิ ขมุยไลนิ่งเบลด เป็นไงเหมือนดูอนิเมะเลยไหมผมชอบตรงนี้แหละที่มันแบบเล่นได้ไงมันก็ภาพสวยด้วยนะคือเครื่องเราไม่แรงก็ยังเล่นได้นะยูสุเนี่ยขอให้เป็น Snapdragon เถอะแต่ว่า อาจจะต้องปรับค่าลงนิดนึงนะตัวนี้มันแรงไงไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะเคยเห็นหกแปดศูนย์ หกเก้าห้าก็ยังเล่นได้นะแต่ว่าเป็น ศูนย์จุดห้า เนี่ยภาพเหลือ สามร้อยหกสิบ พี อะไรเงี้ย อ่าโอเคนะเดี๋ยวเล่น Eden มั่งนะครับตัวนี้เป็นเกมที่ Eden เล่นไม่ได้นะก็เลยเล่นมันยูสุแทนนะครับ โอ้โหแรมเหลือๆเลยเห็นไหมลืมออกเกมยังเล่นได้อยากจะดูแคปจอเนี่ยเกมนี้ยังเข้าคาอยู่เลยเนี่ยเฮ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยไอคูเนี่ย โอเคครับมารอ Eden มั่งนะเกมนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วในคอมนะแต่ว่าตัวนั้นใช้ จี ที เอ็กซ์ แล้วก็ Redmi ตอนนั้นเล่นไม่ได้ครับแต่ว่าตอนนี้เล่นได้แล้วใช้ Emulator ตัวนี้แหละ Eden นะครับผม มาต่อจากของเดิมเลยแล้วกันนะผมเล่นคาไว้ฉากที่สองน่ะ โอเคตัวนี้กินจะไม่เยอะกว่าเดิมนะแต่ว่าเอาไหวอยู่แล้วแหละไอคูน่ะ เป็นไงมั่งไม่มีคอมก็เล่นได้ใช่ไหมล่ะตัวนี้คอมมันแพงด้วยแรมไม่โคตรแพง เอส เอส ดี กำลังตามมาการ์ดจอก็โอ้โหมีแรมใช่ไหมแพงอยู่ดี ถ้ามีมือถือนะแรมแปดก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ใช่ไหม โอเคไปเจอบอสกันดีกว่าหรือเปล่าวะ
There's no mistaking the smell. This is it. They're right here. I don't see them. Although, the scent is strongest right here!
Don't strain yourself! If it gets too dangerous, retreat!
As if a mere human could defeat us! I'll tear you brats to shreds!
So far, I've been able to stand my right. Let's end this here! Attacks are more coordinated than expected. Can't let them be one step ahead of me! I have to predict their next move and react! Waterfall Basin! You smell horrible. You give off a scent like rotten oil. I know where it comes from. Tell me, how many people have you killed? How many people have you eaten?
Give me a break already! If women live too long, they turn ugly, and then they won't taste good anymore! I killed them for their own good, you know! You should be thanking us!
Never mind. Where did the other two go? Underneath? It's dragging me under! Nezuko! I'm going in!
เดี๋ยวฉันกลับมานะ ปกป้องพวกเขาด้วยล่ะ พวกเขาไหนวะ กูสกิปมากูไม่รู้คนไหนวะ เออไม่เป็นไร สู้ต่อเว้ย
You damn traitor! Why are you teaming up with a human? Humans are weak and pathetic, nothing more than prey! You're impossible to understand. Damn it all! Get out of my sight! <laughs> She can't use any special abilities! There's no way I'll be beaten by a weakling like you! I, I won't lose! Yeah! Damn it all! Hurry! And dodge Damn it! Get away from me! Who the hell? Hey! Hurry! Who the hell? This one looks powerful! She hasn't picked up any skills. She's still so- Get out of my sight! He must have given her a massive amount of blood! How can she be this powerful without using a blood demon art? It's absurd! Just die already! I got you! I got you! I'm gonna drill a hole right through your face!
Whirlpool! Ah! Hands off my sister! What do you know about Muzan Kibutsuji? Tell me!
I, I can't tell you. I just can't.
You mustn't tell a soul. No one can know anything about me, understand? Don't forget, I'm always watching you. So if you tell
เอ้าดูอยู่ตั้งนานนึกว่าจบแล้ววะเนี่ยมีสู้ต่ออีกเหรอเนี่ยเออก็มาดิวะ
This is bad. I don't know what he'll try to pull in his desperation. I need to hurry and behead him.
I told you I can't talk!
Water breathing.
Damn you! Get away from me!
Nezuko, are you alright?
Get out of my sight! I told you! Damn you! I told you! Damn you! I told you! Damn you! Just give up already!
Waterfall facet!
I can't get out of my sight! If I do, he's gonna... He's
No way! That was not Waterfall Basin!
Damn it!
I'm coming after you! You smell horrible. You give off a scent like rotten oil. I know where it comes from. Tell me, how many people have you killed? I failed to get any.
อ๋อสองคนนี้เองต้องปกป้องนะ คือไม่ได้ดูอนิเมะนานแล้วว่ะตรงนี้เหมือนกลับมาดูใหม่เลยนะ แต่ว่าเราเล่นได้ไง เป็นไงมั่งจบไป chapter หนึ่งแล้ว มือถือก็เล่นไหวอยู่นะ นี่แคปจอมารู้สึกว่าไม่ร้อนเลยนะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่รีวิวไปวันเนี้ย ผมยังไม่เปิดโหมดเทอร์โบเลยนะเนี่ย โหมด monster น่ะ มันก็เล่นได้ลื่นไหลดีใช่ไหมล่ะครับ แค่ว่ามันจะมีบางฉากที่มัน glitch นะ มันจะแบบว่าภาพขาดหายนะ มันก็นั่นแหละครับ มันโหลด shader ไม่ทันนะ แต่เอาเป็นว่าเล่นได้อยู่นะครับผม ส่วนถ้าอยากจะให้ผมเล่นเกมไหนอีกก็คอมเมนต์เอาไว้นะ วันนี้ก็น่าจะแค่นี้พอครับผม ตัว Eden ก็มีข้อดีของมันนะครับ เกมใหม่ๆมันเล่นได้นะ แต่ว่าถ้าเป็น Yuzu ก็ยังเล่นได้อยู่เหมือนกัน อยู่ที่เราจะเลือกแล้วกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแนะนำจอยนะครับ ถ้าหากเล่นเกมพวกเนี้ยต้องมีจอยจะมันกว่านะ ตัวนี้ผมใช้มาแบบเกือบปีแล้วมั้งเนี่ยซื้อมา ตอนนี้ราคาเหลือ สามร้อยแปดสิบ บาทแล้วนะ ตัวที่ไม่ใช่ลาย zenless อ่ะ ผมว่าคุ้มอยู่นะเนี่ย คือผมอยากจะซื้อจอยใหม่นะ แต่ว่าไม่รู้จะซื้อจอยไหนดีอ่ะ มันก็ยี่ห้อเดิมๆนะ มี บี เอส พี อะไรอย่างเงี้ย หลักหลักร้อยอะนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยลองดูคลิปใหม่แล้วกันนะ เล่นเกมอะไรดี โอเค เล่นได้นะ ของดีของแท้ครับผม โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากครับผม เออ เดี๋ยวอย่างหนึ่งรีบซื้อนะ เดี๋ยวตรุษจีนเขาปิดยาวอีกนะ ร้านจีนแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับผม เจอกัน เจอกัน